เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,590 บาทนะครับ จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงิน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ คือการเอา 6 ฐานเงินสมทบนะครับ 60 เดือนสุดท้ายมาบวกกันและหารด้วย 60 ก็เท่ากับ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เดี๋ยวไปดูวิธีการคำนวณกันครับ เราต้องทราบกันก่อนว่าเงินชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเก็บเงินในส่วนของกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์จะรับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ประมาณ 24 ปีนั่นเอง เงินบำนาญชราภาพจะได้รับก็ต่อเมื่อเราจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนนะครับ จะได้รับเงินบำนาญชราภาพ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือน ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือน ยิ่งจ่ายมากก็ยิ่งได้รับ ยิ่งสะสมมากก็ยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้น คือยิ่ง สะสมจำนวนปีส่งประกันสังคมจำนวนปีที่มากขึ้นนะครับ ก็ได้บำนาญเยอะขึ้นนั่นเอง มาดูตัวอย่างที่ 1 การส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,590 บาท วิธีการคิดส่วนเกินนะครับ ส่วนเกินจากจำนวนปี ก็คือเอาจำนวนปีที่เราส่งตั้งลบ 15 ปีนะครับ 35 ลบ 15 เท่ากับ 20 ปีส่วนเกิน ส่วนเกินไม่หายไปไหนมาบวกเพิ่มนะครับด้วย 1.5 คูณ 20 นะครับ เท่ากับ 30% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ที่ได้เพิ่มเป็น 50% 50% ของ 11,590 บาทนะครับ เท่ากับ 5,795 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่ 2 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปีจำนวน 11,590 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 30 ลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนเกินนะครับ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่ได้เพิ่มเป็น 42.5% 42.5% ของ 11,590 บาท เท่ากับ 4,926 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 11,590 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกินนะครับ สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่ได้เพิ่มเป็น 35% 35% ของ 11,590 บาทนะครับ เท่ากับ 4,057 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 11,590 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 20 ลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่ได้เพิ่มเป็น 27.5% 27.5% ของ 11,590 บาทนะครับ เท่ากับ 3,187 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปีจำนวน 11,590 บาทนะครับ 15 ปีก็ 20% นะครับ 20% ของ 11,590 บาท เท่ากับ 2,318 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะคุณตลอดชีวิต นี่คือตัวอย่างวิธีการคำนวณเงินสมทบประกันสังคมนะครับ ซึ่งในตารางนี้นะครับจำนวนปีอื่นๆก็จะได้ตามนี้นั่นเองนะครับ แต่ก็ต้องดูที่ฐานเงินสมทบกับจำนวนปีที่ส่งเงินสมทบนะครับ ไม่ใช่จำนวนปีที่ทำงานนะครับ มานะ ไม่นับนะ เพราะว่าประกันสังคมเริ่มต้นเงินสมทบจริงๆ วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปก่อนหน้านั้นนะครับ ไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพ เงินสมทบกรณีชราภาพแต่อย่างใดนะครับ เพราะนั้นการนับก็ต้องเริ่มจากปี 41 นะครับ ปลายปี 41 ต้นปี 42 นั่นเองนะครับ ก่อนจากการเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวใครไม่รู้นะว่าเราส่งเงินสมทบมาประมาณกี่เดือนกี่งวดแล้วนะครับ มีงวดไหนที่ขาดส่งบ้าง ก็สามารถเช็คสิทธิ์ได้ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์ SSO ไทยนะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูเงินสมทบชราภาพ เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับเนี่ยเข้าไปดูได้เลย ว่ายอดเงินสะสมนะครับสมทบผู้ประกันตนเท่าไหร่แล้ว ก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อย และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลย เดี๋ยวผมมาตอบคำถามทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ กลับมาพบกันทุกวันกับเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ